สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง เฟซโดนแฮกกับเพจโดนแฮกนะคะ ก็คือเกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะคะ เมื่อ วันที่ 7 มีนาที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็คือเฟซเนี่ย โดนแฮกแต่สามารถกู้คืนได้ทันนะคะ แต่เพจเนี่ยกู้คืนไม่ได้ค่ะ ก็คือโดนแฮกไปวันที่ 7 มีนาค่ะ คือครั้งแรกเนี่ยมันแจ้งเตือนมาที่ Facebook นะคะ ว่ามีคนเนี่ยมาโพสต์ขายสินค้าในเพจนะคะ ตัวเองก็เข้าไปในเพจ ปรากฏว่าพอเข้าไปในเพจเนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเปลี่ยนเราเนี่ยจากผู้ดูแลมาเป็นผู้วิเคราะห์ตอนนั้นนะคะ ก็เลยเข้าไปที่ Facebook นะคะ Facebook ก็โอ้โห เปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาเวียดนามเลยตอนนั้น แต่ Facebook เนี่ยก็สามารถกู้คืนได้ทัน ก็คือให้เขาบล็อกแล้วเราก็ยืนยันรหัสใหม่อะไรเงี้ยก็บล็อก แล้วก็ได้ Facebook มา แต่เพจเนี่ยเอาคืนไม่ได้เลยตอนนั้นก็เครียดมากเลยนะคะ ก็ไปไล่ดูคลิปเยอะมากเลยค่ะ จนกระทั่งไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถ แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ Facebook ได้ เขาก็แนะนำนะคะว่าให้เราเข้าไปที่เพจนี้ นะคะ ก็คือเพจFacebook Business Support นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปใน Facebook Business Support เลยนะคะ ก็คือเข้าไปใน Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ตรง คำค้นหานะคะ ตรงคำนี้นะคะ ค่ะ พิมพ์คำว่า Facebook Business Support แต่พอดีตัวเองเนี่ย พิมพ์ไว้แล้วนะคะ กู้คืนได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็คือกดเข้าไปเลยนะคะ Facebook Business Support เนี่ยนะคะ แล้วเราพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เข้าไปตรงคำว่าติดต่อเรา เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนลงไปให้สุดเลยนะคะ หาคำว่าศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ก็คือโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เลื่อนลงไปให้สุดเลยนะคะ ให้หาคำว่าศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาเข้าตรงคำนี้นะคะ รับความช่วยเหลือนี่นะคะ ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าที่คำว่าเพจธุรกิจก็คือหน้านี้ละค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอข้อความด้านล่างสุดนี่นะคะก็คือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนี่นะคะเราก็กดเข้าไปเลยนะคะตรงนี้ ค่ะกดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะแชทกับเจ้าหน้าที่ของ Facebook ได้นะคะพอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็กดเข้าไปตรง เนี่ยตรงนี้เลยนะคะก็คือ ตรงแชทกับตัวแทน ก็เขาก็จะให้เรารอประมาณ5นาที7นาทีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะแต่สำหรับตัวเองอ่ะก็คือจะทำไว้แค่นี้นะคะจะทำให้ดูแค่นี้ค่ะพอดี ตอนนี้กู้เพจได้คืนมาแล้ววันนี้ก็วันที่13นะคะ กู้คืนมาได้วันที่11มีนาค่ะก็คือกว่าจะ หาที่แชทได้นี่ก็คือมาถึงวันที่10นะคะวันที่10ตอนกลางคืน ก็คือมาเจอเพจนี้นะคะก็คือเพจที่ได้แชทกับเจ้าหน้าที่ Facebook ค่ะ ก็คือ ถูกแฮกเพจไปวันที่7 8 9วันที่10คืนวันที่10นะคะก็คือได้แชทกับเจ้าหน้าที่ Facebook พอเช้ามาวันที่11 Facebook ก็คือเหมือนเขาบล็อกไว้ให้เราแล้วเขาก็แจ้งไปที่อีเมลว่าตอนนี้คุณกลับมาเป็นผู้ดูแลเพจแล้วให้รีบเข้าไปจัดการอะไรเงี้ยให้ไปเปลี่ยน คือ Facebook เนี่ยเขาจะบล็อกไว้เราก็เข้ามาที่ Facebook ก็คือเข้ามา ยืนยันตัวตนเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านที่อีเมลด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่า ก่อนที่มันจะเข้ามาที่ Facebook เราได้เนี่ย คือมันจะเข้ามาทางอีเมล สำหรับตัวเองนี่นะคะจนตอนนี้นะคะก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวเอง ไปกดลิงก์อะไรมาหรือว่าเขาเข้ามาทางไหนก็คือยังไม่รู้นะคะเพราะว่า ก็คือไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เท่าไหร่นะคะแต่พอดีมาถูกแฮกเฟซแล้วก็แฮกเพจก็เลยไล่ดูคลิปเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็พอเราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็มาแชทกับเจ้าหน้าที่เราก็แจ้งปัญหาที่เราเจอนะคะสำหรับตัวเองก็แจ้งไปว่า เพจฉันโดนแฮก ฉันถูกลบออกจากผู้ดูแลกลายเป็นผู้วิเคราะห์ตอนนี้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะก็คือเราก็จะคอยอยู่ประมาณ 4-5 นาทีนะคะเจ้าหน้าที่ Facebook เนี่ย ก็จะเป็นคนไทยนะคะ เขาก็จะมาแชทกับเรา ที่ Messenger นะคะ ตรงนี้ เขาก็จะให้เราเนี่ย ส่งลิงก์ของเพจ ส่งชื่อเดิมของเพจ ตรงนี้ก็จะทำให้ดูแค่นี้นะคะ เราก็จะส่งลิงก์ของเพจ ส่งชื่อเดิมของเพจ แล้วก็ บอกเข้าไปว่าตอนนี้เขามาโพสต์ขายสินค้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยในเพจเรา แล้วสำหรับของตัวเองเนี่ยเขาก็เข้ามายิงโฆษณานะคะ ยิงโฆษณาแล้วก็มันก็จะแจ้งเตือนมาที่อีเมลเรา บอกตอนนี้นะ เขานะ ยิงโฆษณา แล้วก็มันก็จะมีใบเสร็จอะ แจ้งเตือนมาที่อีเมลเราเขาก็ให้เราเนี่ยแคปใบเสร็จไปให้ดูนะคะ ตรงนี้ แล้วเขาก็ขอตรวจสอบครั้งแรกเนี่ยประมาณ 3-4 นาทีนะคะ แล้วทีนี้เขาก็มาแจ้งว่าเขาจะให้เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลตรงนี้เนี่ยตรวจสอบอีกทีหนึ่งตัวเองแจ้งไปคืนวันที่10นะคะ พอดีเช้าวันที่11เนี่ยก็ได้คืนมา ก็คือเหมือนได้คืนมาภายใน48ชั่วโมง ก็คือไม่ต้องไปแจ้งความแล้วก็ไม่ต้องไปให้ทนายประทับตาอะไรที่ก็คือไล่ดูหลายคลิปมากเลยค่ะ ก็มีหลายคลิปเลยเขาบอกว่าต้องไปแจ้งความแล้วก็ต้องให้ทนายความเนี่ย ประทับตาบางคนก็บอกว่าต้องส่งเรื่องไปที่ Facebook ที่สิงคโปร์แต่สำหรับตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้แจ้งความนะคะ ก็คือมาแชทกับเจ้าหน้าที่ ในเพจนี้นะคะ ก็คือ Facebook Business Support ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็คือจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้สำหรับคนที่ถูกแฮกเพจนะคะ เพราะว่า อยู่ๆอ่ะ มันก็เข้ามาแฮกเพจเรานะคะ มัน มีความรู้สึกว่า มันด้าด้านมากเลยนะคะ คนพวกนี้อยู่ๆแบบเราขายของของเราอยู่นะคะ มันเข้า มาถึงอ่ะ มันเข้ามาขายของเข้ามายิงโฆษณานะคะ แล้วก็ มีลูกค้าเนี่ยนะคะเป็นชาวเวียดนามเนี่ยทักเข้ามาและเข้ามาที่แจ้งเตือนของเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ แล้วอยู่ๆอ่ะมันให้เราไปเป็นผู้วิเคราะห์ แล้วมันก็ตั้งคนของมันนะมา 6-7 คนเลยนะคะ มาเป็นผู้ดูแลค่ะ ยังไงสำหรับคนที่ถูกแฮ็กเพจนะคะ ก็ขอให้ได้คืนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะค่ะ ก็ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็สวัสดีค่ะ